เรื่องของภาพยนตร์กันบ้างนะครับกับผลงานล่าสุดของหนุ่มเรย์แมคโดนัลล์นั่นเองนะครับก็นานๆจะมีผลงานภาพยนตร์ให้ได้ติดตามทีล่าสุดก็มากับภาพยนตร์ที่น่าสนใจมากๆนะครับทั้งชื่อของเรื่องเองก็ต้องบอกว่าสะดุดหูจริงๆบองสรันโอนั่นเองครับเปิดตัวรอบสื่อกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
อ่ะค่ะ ค่ะ อืม อืม
คืนนี้ ฉันยังเก็บให้เธอไว้เช็ดหน้าสบู่ก้อนนั้น แม้จะแตะต้องมันยังไม่คลาย
ได้แชมป์จากเวที The Voice ปีล่าสุดนะครับอย่างน้อง Image นะครับไปร้องเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับอย่างสบู่
ค่ะ
เป็นการดึงอารมณ์นะครับของผู้ที่ไปร่วมงานและก็สื่อมวลชนให้เข้ากับบรรยากาศของหนังกันก่อนเลยทีเดียวครับสำหรับงานจัดฉายรอบสื่อนะครับของบองสรันโอนนะครับคนรักผีหนังผี AEC ต้องบอกแบบนี้นะครับ
ค่ะ
จากTrue Vision Original Picture นะครับร่วมกับ O Cinema นะครับก็เป็นผลงานการกำกับของศิวาพรพงษ์สุวรรณนั่นเองครับเตรียมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปสัมผัสกับห้องเช่าสุดหลอนของกราฟิกดีไซเนอร์หนุ่มนะครับที่ต้องเจอกับเหตุการณ์สุดลึกลับภายในห้องที่ต้องบอกว่าเต็มไปด้วยความทรงจำของคนรักที่จากไป
ค่ะ
ก็คนต้องอยู่ร่วมกับผีบอกกันแบบนี้นะครับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นการพลิกบทบาทที่คุ้นตาของหนุ่มอารมณ์ติสอย่างเรย์แมคโดนัลล์นะครับแบบสิ้นเชิงเลยรวมทั้งยังได้2ซุปเปอร์สตาร์แห่งวงการบันเทิงนะครับของกัมพูชาอย่างสรายลัคนานะครับรวมไปถึงคนนี้ครับดีสเวต
อืม อืม
อันนี้เป็นนักแสดงระดับตำนานของกัมพูชาเขาก็เคยเล่น
ค่ะ
หนังสยองขวัญมาก่อนอย่างงูเกงกอง
อืม อืม
ตุตะยังไม่เกิดแน่
<laughs>
พี่ก็ได้ชมมาเป็นหนังตัวอย่างมาแล้ว
หนูอาจจะเกิดตอนงูจงอางอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ๋อยัง
<laughs> ยังไม่ได้สร้าง มีแต่งูเกงกอง